สินปัญหาไปตามนี้ให้ถึงจุดที่เป็นสัพเพธัมมาอนัตตาให้ได้ อย่าให้มีทั้งรูปและนาม นั่นรู้เข้าใจยังรูปก็เป็นสมมุตินามก็เป็นสมมุติท่านทิ้งได้ไหมถ้าท่านทิ้งไม่ได้ก็แสดงว่าท่านไม่ถึงจุดนั้น เมื่อร่างกายอยู่ท่านก็อยู่ตามเป็นปกตินั่นตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าแต่ภายในใจของท่านต้องทิ้งทั้งรูปทั้งนาม อย่าคิดว่านามนั้นเลคือมรรคคือผลมันผิดแล้วเพราะนี่คือการสมมุติที่บัญญัติไว้ 2,500 กว่าปีหรือว่าพระพุทธเจ้าตั้งแต่องค์ปฐมนนใช่ไหมล่ะพูดถึงว่าในคำสอน 84,000 กันเป็นเพียงสมมุติทิ้งสมมุติให้ได้ถ้าใครทิ้งสมมุติได้ผู้นั้นก็ทรงมรรคทรงผลขั้นสูงสุดเพราะมรรคผลพระนิพพานไม่มีสมมุติไม่มีคำว่าวิมุตติวิมุตติก็เป็นเพียงสมมุติรู้เข้าใจยังว่ารูปก็เป็นเพียงสมมุตินะนามก็เป็นเพียงสมมุติไม่มีทั้งรูปทั้งนามดับไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างเรียกตามหลักคำสอนของพระเจ้าว่าสัพเพธัมมาอนัตตานั่นท่านพระอาจารย์จึงหมอบในวันนั้นเข้าใจหรือยังเดี๋ยวนี้ท่านถึงไหนก็ถึงที่ท่านปฏิบัติเอานั่นแหละของใครของมันจะไปให้คะแนนใครไม่ได้นะไม่ใช่วิสัยของพระพุทธเจ้าที่จะให้คะแนนลูกศิษย์ลูกหาแล้ววิสัยของสาวกภูมินะขอให้เราเข้าใจด้วยถ้าใครเดินตามศีลสมาธิปัญญาประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิแล้วก็พึงแน่ใจตายใจ นะว่าเดินทางถูกพึงไปกราบไปไหว้ท่านพระอาจารย์รูปนั้นเถิดก็จะได้บุญมากได้อานิสงส์มากเป็นผู้ที่ปกป้องพระพุทธศาสนาร่วมกันทั้งพระเถรเณรชีอุบาสกอุบาสิกาเหมือนกับอุปัฏฐากปกป้องพระตถาคตเจ้าได้บุญมากได้อานิสงส์มากแม้นกึ่งพุทธกาล 2,568 ปีแล้วก็ตามยังคงเส้นคงวาด้วยหลักคำสอนในทางมรรคทางผลทางหลุดทางพ้นอยู่เสมอเพราะตามหลักคำสอนนั้นมีบอกอย่างชัดเจนว่าถ้ามีผู้ใดประพฤติปฏิบัติตามมรรคแปดโลกจะไม่ว่างจากพระอรหันต์ฟังแล้วก็พิจารณาไตร่ตรองนำไปประพฤติปฏิบัติมหาบุญมหากุศลก็จะไหลรวมลงสู่ที่ใจของพวกเราชาวพุทธปัจจุบันก็มีความสุขหากแม้นยังไม่ถึงมรรคถึงผลในการเวียนว่ายตายเกิดก็จะเข้าสู่สุคติภูมิต่อไปต่อไปขออนุโมทนาสาธุ